สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่มอเตอร์โมทียช่องที่พร้อมพาทุกคนไปทําความรู้จักกับรถจักรยานยนต์และยานพาหนะรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกวันนี้เรามีของเด็ดมาให้แฟนๆสายซิ่งได้ตื่นเต้นกันอีกครั้งกับสุดยอดสปอร์ตบายคลาสคลาสที่หลายคนรอคอยอย่าง Kawasaki Ninja ZX-4R รุ่นปี2026ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดสดร้อนๆและมาพร้อมการอัปเกรดมากมายจนที่จะทําให้หัวใจคนรักความเร็วเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม คาวาซากิมินจาซักเอ็กซีอารา 4, 2021, อาร์2,206ยังคงเอกลักษณ์สีเขียวลามพีนเป็นตำนานของค่านพร้อมลวดลายกราฟิกที่มีความรู้สึกดุดันและสปอร์ตยิ่งขึ้นตั้งแต,แต่แรกเห็นดีไซน์โดยรวมยังคงความฉกเฉีียวตามสไตล์มินจาซีรีส์แต่มีการปรับให้ดูทในสมัยขึ้นโดยเฉพาะส่วนแฟลตด้านหน,น้าและไฟหน้าเลน่นแบบใหม่ที่มีความรู้สึกทั้งโหดและรรูในเวลาเดียวกันนอกจากนี้ยังมาพร้อมการออกแบบที่มีอารโลไดนามิกที่ดีขึ้นเพื่อช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความเสถียรเมื่อใช้ความเร็วสูง จหลักของซาดเอ็กซ์2,026ยังคงเป็นเครื่องยนต์สสูบเรียง3 9 9ซ c แบบกรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ไหวขึ้นด้าลากรอบ,บได้เย็นกว่าเดิมให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ80แรงมา้าเมื่อเปิดใช้งานแบบแอร์และเสียงรื่งยนต์ที่หวานใจแบบเครื่องสสูบแท้ๆเหมือนรถซูเปอร์สปอร์ตคลาสใหญ่การเลื่อนจากกรอบต่ำขึ้นไปถึงรอบสูงทำได้อย่างต่อเน,นื่องไม่มีอาการสะดุดให้ฟีลลิ่งการขี่ี่ันและเ้าใจสุดๆเระบบเกียร์ยังคงเป็นเกียร์ แรงกระชากของล้อหลังไม่เสี่ยงเบียดลงอย่างรวดเร็วทำให้ควบคุมรถได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้นโครงสร้างเฟรมเป็นแบบเทเลิร์นเฟรมน้ำหนักเบาและแข็งแรงให้การควบคุมที่แน่นยาระกอบกับระบบการสะเทือนหน้าหลังคุณภาพสูงด้านหน้าใช้โช้กหัวกลับบัคไซด้าของซาวน์เบรุ่นยใช้แม่พิจิตรหน้าหลังเป็นโช้กเดี่ยวมอนิทอรและพื้นปรับตั้งได้หลายระดับเพอให้ปรับเสถียรให้เท่ากับสไตล์การขี่ได้อย่างอิสระไม่ว่าจะขี่ในเมืองที่คับขันหรือขี่ในสนามแข่งด้านระบบเบรคก็จัดเต็ีมมาพร้อม x c r r ถูกออกแบบให้บาลานซ์ระหว่างความสปอร์ตและความสบายแค่จับอยู่ในตำแหน่งที่ให้การควบคุมด,ดีในโคง้งแต่ไม่กดน้ำหนักลงข้อมือมากเกินไปเบาะนั่งให้ความกระชับและมีตำแหน่งวางเท้าที่ลงตัวเหมาะทั้งสำหรับการขี่ในชีวิตประจำวันและการขี่แบบจริงจังในสนาม เมื่อพูดถึงดีไซน์โดยรวม Z x c r r 2026ยังคงเส้นสายโชกเฉียวพร้อมแฟริงที่ออกแบบมาให้รีดลมอย่างมีประสิทธิภาพด้านท้ายรถเป็นแบบสั้นและยกสูงเล็กน,อน้อยที่ feeling racing ชัดเจนไฟท้ายเล็บด,ดีไซน์เฉียบตัดกับสีเขียวของตัวรถได้อย่างลงตัวล้อม็กสีดำด้านให้ความสปอร์ตพรีเมียมสุดๆเส,สียงเครื่องยนต์ของ z x c r r เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนตกหลุมรักเสียงหวานและแหลมเมื่อรอบสูงมีความรู้สึกเหมือนขี่รถแข่งขนาดเล็กที่ เพีงราว188กิโลกรัมทำให้การควบคุมคล่อมตัวมากสามารถเข้าโคง้งได้อย่างมั่นใจและบอกโค้งด้วยความเร็วที่น่าประทับใจสำหรับใครที่ชอบขี่รถในสนามคาวาซาิกิก็ได้ปรับเซ็ตอัตราทดเกียร์และสมดุลของตัวรถมาให้เหมาะกับการขี่ในสนา,นามมากขึ้นแต่ก็ยังคงความใช้งานง่ายในชีวิตประจำวันจึงถือว่าเป็นรถสปอร์ตคลาสกลางที่ครอบคลุมการใช้งานได้ทั้งสงโลก สรุปแล้ว Kawasaki Ninja ZX-4RR 2026 mm hmm. เป็นสปอร์ตไบค์ที่รวมทั้งความแรงความสวยและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียวเหมาะสำหรับคนที่อยากสัมผัสความมันของเครื่องยนต์สีสูบในแทกเกจที่ควบคุมง่ายและไม่ใหญ่เกินไปหากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่ได้ฟีลลิงร้อใจแต่ยังขี่ได้ในทุกวัน ZX-4RR 2026เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามนี่คือทั้งหมดจาก Motormoti ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใน